ทำลายจะได้
อ๋อนี่วิธีการ
เนี่ยจะมีฟิวฮอร์โมนเนี่ยนะโอ้ยโอ้ยเยอะบนเนี่ยนะ
โอ้
เนี่ยเนี่ย
นี่วิธีการดักด้วง
วิธีดัก เนี่ยเนี่ย
แล้วมันจะมาเข้าได้ไงครับผม
เอ่อมันมีกลิ่นฮอร์โมนกลิ่น
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
กลิ่นนี้ หมดพอดีอยู่ได้สามเดือนเนี่ย
อืม
เอ่อมันก็แฝงไว้ที่เตียนๆนะเพราะว่า
ครับ
ประมาณสามเมตรสองเมตรสามเมตรเพราะลักษณะของไอไอ ตัวเนี้ย
ครับ
มันมันจะบินเหมือนคอปเตอร์ไต่ระดับวืดวืดวืด
อืม พอมันได้กลิ่นนี่มันก็
ชนป๊อก
ลง
ตกถ้าตัวเดียวมันก็กลางปีกบินขึ้นได้ ถ้าสองตัวพอตัวนี้กลางปีกตัวนี้ก็เกาะไว้
อ๋อ
เอ่อต้องเอาไว้ที่เตียนๆเพราะว่าถ้าไปติดต้นไม้มันไม่ได้บินตรงเหมือนนกกันนะ
ครับผม
มันปีนไต่ระดับขึ้นไปเป็นดวงแรก
ครับผม
เพิ่มมูลค่าของธัญพืช
คือเราเพาะขายตอนนี้ต้นตกตกต้นเท่าไหร่จากสวนเราครับผม
ต้นละหนึ่งร้อยบาท
บาท
นะ
ต้นละหนึ่งร้อยเนี่ยส่งกี่เมตรครับผม
ประมาณสักคืบหนึ่งก็โอเคแล้ว
คืบหนึ่ง คือเราไม่ส่งออนไลน์ใช่ไหมจะให้เขามาเอาเองใช่ไหมครับ
เอ่อ ส่งส่งไปที่จังหวัดนครพนม
อืม มีด้วยมีการส่ง
เอ่อสีแล้วก็
ครับตะภูพาลุยพาทำวันนี้ตะภูพามา ชมสวนมะพร้าวที่ประสบความสำเร็จสวนหนึ่งนะครับสวนไทรทองนะครับ สวัสดีครับคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมสิทธิชัย สวนเตทองโกเย้าเจริญชัย
ครับผม
เป็นประธานชมรมชาวสวนมะพร้าว
จวบไปจวบเลยเลยครับ
ครับ
โอ้โห
ของของจังหวัดประจวบเอ่อสามพระยอดกุยบุรี
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ตะภูมาตะภูมาเล่นของใหญ่เลย
ก็
คือว่าส่วนนี้คือเขาดังเรื่องมะพร้าวพันธุ์อะไรครับผม
แล้วก็พันธุ์ที่เริ่มต้นก็มีสวีหนึ่งสวีสอง
อืม
แล้วก็มาชุมพรหกสิบ
สองพันหกสิบ
แล้วก็มาชุมพรสอง
ครับ
นะฮะ
แล้วพันธุ์ไหนที่ว่าประสบความสำเร็จเลยครับผม
ก็เหมือนชุมพรหกสิบเนี่ยต่อที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะท่านพระชนมายุหกสิบ การชุมพรหกสิบทับสองเรียกง่ายๆว่าชุมพรสองเนี่ย
ครับ
สองอย่างนี้เหมือนเปรียบเหมือนไข่เป็ดไข่ไก่ฮะมันก็ใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้เคียงกันแต่
นะ แต่ผมชอบจริงๆชอบชุมพรหกศูนย์หกสิบเนี่ย
ศูนย์ คือมันต้นมันเตี้ย
สองปีแปดเดือนก็ตกลูกขนาดนี้ก็ออกลูกแล้วนะ
อืม อ๋อขนาดนี้เลยออกลูก
นี่ออกมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ครับ นี่สิบปีก็ยังยังแค่นี้ครับผม ยังเตี้ยอยู่
ครับเพราะข้อมัน ข้อข้อข้อทีว่าไงเด็ก
คือข้อข้อดีของเขาคือตกลูกไว
ครับ
สองปีฝ่าตกลูก
แล้วออกทุกงามทาง
ออกทุกง่ามทาง
นะครับครับ
แล้วก็ต้นเนี่ยต้นที่เราถ่ายทำกันอยู่คือสิบปีแล้ว
ครับสิบปีแล้ว
สิบปีแล้วก็ยังเหมือนมะพร้าวยังเด็กๆอยู่เลย โอ
ก็
้
ก็มีจุดเด่นและจุดด้อย จุดเด่นก็คือ
คือ คือ
ออกลูกเร็ว
ออกลูกเร็ว
ออกทุกง่ามทาง
ออกทุกแนวทาง
แต่จุดด้อยก็คือลูกขนาดย่อม
ลูกขนาดย่อม
ขนาดกลางว่ากันเลย
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็เปลือกเขาบางกะโหลกใหญ่เนื้อหนา
ครับผม ครับผม
ครับ
สุดยอด คือ รายรายได้ของส่วนนี้ก็คือการขยายพันธุ์มะพร้าว
ครับครับ
หกศูนย์คือ
ครับ
เป็นรายได้ที่มหาศาลมากแล้วก็ การขายลูกพันธุ์
ครับขายลูกพันธุ์แล้วก็
พันธุ์
เอาไปทำน้ำมันมะพร้าวผมตั้งโรงงานน้ำมันมะพร้าวขาวสกัดเย็นอยู่
มะพร้าว ทำโรงงานมะพร้าวเองด้วยครับโอ้โหสุดยอดครับ
ครับครับ ก็ทำที่สวนนี่แหละ
ครับเกษตรกรที่เป็นต้นแบบตัวอย่างสุดยอดมากแล้ว
อืม
มะพร้าวของเราเนี่ยมันมีโรคกี่โรคครับคุณลุง
จริงๆแล้วมันก็มีหลายโรคอะที่จริงๆก็ก็มีสี่โรค
ครับ อ่า ครับผม
ถ้าเราวิ่งผ่านไปเนี่ยเห็นตามถนนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเห็นใบแห้งๆยอดแห้งๆอย่างเงี้ยก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นแมงดำหนาม
ครับ ครับ แมงดำหนาม
อ่าก็ แล้วก็ถ้าวิ่งออกไปเนี่ยถ้าเห็น ตรงกลางยังเขียวอยู่ข้างๆเนี่ยแห้งหมดเลยนะก็คือเป็นนอนหัวดำ
นอนหัวดำ
ถ้ายอดหักนู่นหักนี่ก็เป็นดวงแรด
ดวงแรด
อ่า
ครับ
แล้วถ้า ยอดด้วนตายเลยเนี่ยต้นยังดกนี่ก็คือว่าด้วงงวงช้าง
ครับ ด้วงงวงช้าง เราก็มีวิธี
มันมีสี่ชนิดนะฮะ
เรามีวิธีรักษาของมัน
ครับมันต้อง ขยันดูหน่อย
ครับ
เห็นปั๊บก็รู้แล้วนะเห็นต้นเดียวก็ต้องเดือดร้อนแล้วแต่แต่ว่ายากมันมันไม่ยากเลย
ครับผม ครับ ไม่ยากเลยใครอยากรู้ดีๆก็ต้องมาที่สวนไทรทองนะครับอืม
ครับครับผมก็ เผยแพร่ไปเพราะว่า เราเป็นประธานชมรมชาวสวนนะก็ที่สวนเขาก็บอกเขาแล้วก็ไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เขา ครับผม สิบปีแล้วครับ
อ่าสิบสิบปีแล้ว
ดูแล้วนี่มันประมาณต้น
เริ่มกลายเป็นกอง
ต้นนี้ถ้าเกิดเรานับเป็นมูลค่าเกิดดกถ้ามันดกประมาณ
<laughs> ก็คิดดูเองที่หล่นอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าขายไปตอนนี้ก็สิบแปดบาท
สิบแปดบาท ทลายหนึ่งกี่ลูกครับผมที่เฮียเคยนับ
ถ้า ก็ไม่ได้กระนับเป็นทลายก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบลูก
ลูกต่อทลาย
นะฮะประมาณนั้นแหละแต่มีอยู่ต้นหนึ่งเอ้ยต้นนี้พ่อค้ามาคือ มาสอยนับไปดูได้นะร้อยสี่สิบนะร้อยสี่สิบลูกต่อต่อต้นนะ
ลูก ร้อยสี่สิบต้นตกลูกละสิบ
นะก็
โอ
ก็
้
เขาอยู่ได้แต่นี่ถ้าเอาไปเพาะไปมุดเพิ่มมูลค่าก็ตอนนี้ก็
อยู่ได้ คือเราเพาะขายตอนนี้ต้นตกตกต้นเท่าไหร่จากส่วนเราครับผม
ต้นละหนึ่งร้อยบาท
บาท
นะ
ต้นละหนึ่งร้อยเนี่ยสูงกี่เมตรครับผม
ประมาณจะคืบหนึ่งก็โอเคแล้ว
คืบหนึ่ง คือเราไม่ส่งออนไลน์ใช่ไหมจะให้เขามาเอาเองใช่ไหมครับ
เอ่อ ส่งส่งไปที่จังหวัดนครพนม
อืมมีด้วยมีการส่ง
เอ่อศรีแล้วก็กาฬสินธุ์
อืม
พอเราทำสัญญาไปตรงนั้น
ครับ
เหมือนกับ เหมือนกับ นโยบายของรัฐบาล
ครับผม โอ้ต้นนั้นก็ดกมากเลยครับโอ้โหนั่นสาวเลย
ก็
โอ้ดูครับต้นเตี้ยลูกดก ชุมพรหกศูนย์นะครับ
เนี่ยมันแน่นหมด
โอ้โห
ไม่ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้
ครับ
อย่างนี้
นี่คือชุมพรหมดเลย
อันนี้ชุมพรสอง
ชุมพรสอง
นะ อันนี้ชุมพรหกสิบ
ชุมพรหกสิบ
หกสิบ
โอ้โหดูครับนี่ครับ
สองอย่างเนี่ยมันคล้ายๆไข่เป็ดไข่ไก่ใครจะชอบแบบไหนมันก็ ก้ำกลืนกันหมดก้ำกลืนกันหมด
ครับ สุดยอดเลย
ไอ้มันก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดไป
คือ ส่วนส่วนไก่ทองนี่ก็เปิดให้คนดูงาน
ถ้าเป็นส่วนเรียนรู้ตามนโยบาย
รู้ ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หัว
นะ เพราะว่ามาทำเพื่อ
เราส่วนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอกุยบุรีบ้านหนองตะเสือ
บุรี ครับผม
แล้วก็อีกอีกหลายๆสวนก็อยู่อำเภอสามร้อยยอด
ครับแล้วเราจะติดต่อสวนสวนไทรไทรทองได้ยังไงครับผม
ก็
เบอร์
ก็ศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
หกสองแปดศูนย์
ใคร
ถ้าสงสัยตรงไหนก็วิ่งหาเกษตรได้นะเกษตร
ใคร ครับ
อำเภอทุกอำเภอเขาก็รู้จักเขาก็มากันนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็มี เพื่อนๆหลายคนที่เรามาร่วมกัน
ครับ ถ้าที่ถ้าที่คนที่อื่นก็ให้โทรมาก่อนจังหวัดอื่น
ครับครับคนที่จะโทรมา
นะครับจะได้รู้
จากกรุงเทพมหานครก็ ถึงสวนนี่ก็หลักกิโลเมตรที่สองร้อยแปดสิบสอง
สองร้อยแปดสิบสองนะครับ
บ้านหนองตะเสือวัดหนองตะเสือ
เนาะ เดี๋ยว
ก็แวะตรงนั้นเลย
เข้าทางยุ้ย ยุ้ย
ทางทางยุ้ยอาหารครัวใต้ประมาณนั้นแหละ
ได้ครับ
แต่ก็มีข้างวัดหนองตะเสือที่ มันจะมีหลายแห่ง
ครับ
นะ ก็มีทั่วๆไป
แต่นี่คือศูนย์เรียนรู้
แล้วก็ถ้าไปที่บ้านก็ หน้าโรงพักสามสะพายนะ
ครับ
เป็นตึกสีส้มๆ
แล้วเมื่อก่อนเฮียปลูกไว้ต้นคู่ด้วยทำไมถึงปลูกไว้คู่
ก็เป็น ทดลองอ่ะทดลองผิดตามจินตนาการนะนะ
ครับ
อย่างต้นนี้มันตายไปต้นหนึ่งนะอย่างนี้สองต้นนะ
ครับ ครับ
มันก็เข้าวางสลับกันอย่างนี้
ครับ
เห็นมันก็ดกทุกต้น
โอ้โหดูครับดอกทุกต้นนี้ครับ
ดกทุกต้นเห็นไหมเจ้าเอ็น
แค่ปลูกมะพร้าวอย่างเดียว
ไอ้ต้นเนี้ยมันตายนะ
ครับ
มันตายก็ยังอยู่อีกอ่ะ
เดือนหนึ่ง เดือนพันเป็นล้าน
<laughs> ครับก็โอเคฮะ
ครับ ปลูกมะพร้าวอย่างเดียวนะใครว่าปลูกพืชเชิงเดียวไม่ผสมสำเร็จ ไม่จริงนะครับ นี่ครับ
เมื่อเมื่อวานคนงานก็เริ่มเพาะเนี่ย
นี่ อ๋อ
เพาะก่อนที่ปาดแล้วก็วางไว้
คือ ปาดปาดหัว
แล้วก็นี่เริ่มออกแล้วเนี่ย
ปาดหัวแล้วก็แล้วก็มาตั้งเอาเอา
ตั้งไว้แล้วก็ถ้ามี
เอาเอาใบนี้ปิด
ถ้ามีความความชื้น
รดน้ำกี่วันครับครับผม
เออไม่ควรให้แฉะเกินนะประมาณดูความเอือดเอือดหน่อยเพราะว่า
ดูความละเอียด
เขาต้องการความชุ่มชื้นไม่ใช่ความแฉะนะขอโทษก็
เอาชื้นแต่ไม่แฉะ
ครับ
เอาให้มันอบอบ
ใช่
อืม
แล้วก็ต้อง ฉีดเชื้อราเนี่ยตั้งสองสามครั้งเพราะเชื้อราเนี่ยทำลายได้
ฮะ ฮะ โหนี่เพาะไปมากมายครับมาดูครับเนี่ย
ก็
โอ้โห
เพิ่งจะเริ่มเพาะ
ออเดอร์ประมาณล้านกว่าลูก
ร้านต่อลูกเนี่ย
โอ้โห
เอ่อก็ทำสัญญาว่าสี่ปี
นี่ ใครว่าปลูกมะพร้าวไม่รวยไม่จริงครับต้องมาดูที่สวนไทรทองครับผม
อย่างเงี้ย ตอนนี้เริ่มงอกแล้วเนี่ยงอกเนี่ย
นี่ครับผม
ความจริงในแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่นี่ว่าการขนส่งมันยาก
ครับผม ครับ
เราจะเพาะไปอย่างนี้ ไม่ต้องใช้สปริงเกอร์ลดจนแฉะฮะพอเห็นว่ามันแห้งๆเดี๋ยวก็ลดใช้สายลดอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ แล้วเราคัดสายพันธุ์ยังไงเราดูแบบไหนว่าไอ้ลูกไหนมันเพาะแล้วมันจะดีแล้วมันจะ
ต้องไปดูที่ต้นเลยต้นแม่เลย
อ๋อต้นแม่มัน
หนึ่งสายพันธุ์เนี่ย
ครับผม
เราเชื่อมั่นว่าของเราเนี่ยไม่มีไม่มีพันธุ์พื้นเมืองมาปน
ครับผม
อ่าแล้วก็ต้องลูกลูกให้สวย
ครับผม
ลูกที่ตรงสเปคความดกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
สังเกตให้ดูนะถ้าต้นใหญ่ลูกใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ยังมากก็แค่ สิบกว่าลูกก็ถือว่าดก
ครับผม
แต่ถ้าถ้ารีบมาหัวรีบแบบเนี้ย
ครับผม
อย่างเงี้ยเหมือนละกำอย่างเงี้ย
ครับผม
เหมือนละกำเหมือนกระลองกองเนี่ยหัวมันจะรีบมันเบียดกันมาอันนี้ถือว่าดกมาก
ดกมาก อ๋อ
ก็ต้องดูเทคนิคหนึ่งถ้าเนื้อมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
อืม อ่า
เนี่ยให้ลูกรีบๆแบบเนี้ยเบียดเบียดกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบลูกเนี่ย
ครับ นั่นคือว่าดก
ถือว่าดกมากแล้ว
ก็คือว่าเราจะคัดสายพันธุ์เน้นเน้นดกแล้วก็คือเพาะ
ใช่ใช่
เพาะสายพันธุ์ของพันธุ์ชุมพรหกศูนย์เป็นหลัก
ใช่ใช่ใช่เป็นหลักเลย
เพราะเพราะเป็นตัวตลาดของเราโอ้โหสุดยอด
ครับ อันเนี้ย นี่ถือว่าลูกใหญ่มาก
ครับผม
ลูกใหญ่มากเลยแต่แต่แต่ไปเทียบกับพื้นเมืองแล้วเปลือกพื้นเมืองเขามีเปลือกเยอะ
ครับผม
อันนี้ถือว่าเบียดกันมาเนี่ยถือว่าโอเค
โหสุดยอด
อย่างเงี้ยบุ๋มบุ๋มบุ๋มตรงนี้
ครับผม
เนี่ยต้องมีความชำนาญ
นี่ก็คือฝ่ายเกษตรแห่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็นประธานนายกสมาประธานใช่ไหมครับ
ประธานชมรมชาวสวน
ประธานชมรมชาวสวนมะพร้าวครับผู้ที่ปลูกมะพร้าวประสบความสำเร็จ
ครับ
คือปลูกได้ขายได้ขยายพันธุ์ได้แล้วก็รู้ปัญหาโรคอย่างแท้จริงว่ามะพร้าวเราเนี่ยมีโรคอะไรบ้างถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับใครอยากมาเรียนรู้ มาอะไรก็โทรที่เบอร์อะไรครับผมย้ำอีกที
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกสองแปดศูนย์
โทรมาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเฮียเขาก็มีธุระเยอะต้องโทรมาก่อนใครไกลๆโทรมาก่อนคือ
ถ้า
Facebook มีไหมครับสวนไทรทองมี Facebook ไหม
เอ่อไม่กำลังสร้างยังไม่มีฮะ
อืมอ่ะก็เดี๋ยวก็ลองพิมพ์หาสวนไทรทองดู
ก็ถ้าวิ่งผ่านมาก็แวะเข้าหาเกษตร
ฮะ
เกษตรอำเภอเมือง
อืม
อำเภอกุยบุรีเขาก็จะรู้จักกันเพราะว่า
รี นะฮะ แต่ครั้นี้
เกื้อกูลกัน
ก็คือว่าเขารู้แต่ว่าคนที่อื่นเขาไม่รู้ไงครับผม
ครับครับ
โหสุดยอดเลย
ก็ถ้ามาจากกรุงเทพก็หลักกิโลเมตรที่
อืมอืม
สองร้อยยี่
ครับผม
แปดสิบสองก็จะแวะตรงนั้น
สุดยอดเลยนี่ครับ
โอเค
วันนี้เราก็มาที่สวนมะพร้าวนะครับดูครับนี่ครับมาอลังการงาน อลังการงานสร้างครับสวนมะพร้าวเงินล้านรายได้เดือนละล้านผมว่า
ก็โอเคพอได้พอได้
เกิน <laughs> เดือนละล้านครับผมใครว่าพืชแบบนี้ทำไม่ได้ไม่จริงครับ พอตกแล้วโอ้โหมหาศาล เป็นอาชีพที่ มั่นคงยั่งยืนเมื่อก่อนเฮียคืออาชีพปลูกอ้อย
ครับ
ปลูกอ้อยไม่ดี
อ้อยเอมันก็ได้ช่วงหนึ่ง
ครับผม
พอหลังจากสงครามมันก็ไม่มีแล้วตอนนี้ประเทศไทยไม่ควรปลูกชื่อพืชเชิงเดียวเพราะพื้นที่ของเรามันไม่กว้างขวางเครื่องจักรเครื่องมือเราเทียบกับ
น่า ครับผม ประเทศนอกไม่ได้
ประเทศที่พัฒนาไม่ได้
ไม่ได้
บ้านเราเนี่ยจะต้องผลไม้
ฮะผลไม้
ผลไม้ห่อประมาณที่ทำยากๆเราก็ต้องการอย่างนั้น
ฮะ ครับ
อย่างตรงนี้ก็จะให้เป็นพืชที่กินได้นะ
โอ้โหดู
เป็นสวนครัวเลยจะมี เนี่ยฟักทอง
ครับ
ฟักทองญี่ปุ่น
ของของญี่ปุ่น
แล้วก็แฟง
โอ้
เป็นสวนครัวที่มาเนี่ยไอ้นี่ก็งา ไอ้นี่ก็มะละกอก็พันปักไม้ลาย
มา ครับผม
นะคือออกใหม่
โอ้
เราก็มาปลูกไปในสวนเสริมเป็นพืชเสริม
เพื่อเสริมไว้กินในครัวเรือน
แล้วก็ ถั่วฝักยาวอะไรตอนนี้ก็ทุกๆอย่างที่เราหยิบกินได้
อืมอืม ครับสุดยอดเลยครับ
เพราะว่ามันก็เชื่อกูลกับ
อืม
มันให้ความร่มรื่นด้วยทั้งทั้งบนดินและ
อืม ครับ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยเราปลูกได้หลายๆอย่าง
ก็วัน
อย่างเงี้ยฟักทองเนี่ยก็ทำร้านให้เขา
ครับ
ก็มีถั่วลันเตาถั่วและถั่วแล้วก็ปลูกไป
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ปลูกไอ้ มะเขือเทศก็ให้พันธุ์มาลูกใหญ่ๆก็ไม่รู้พันธุ์อะไร
นะ ครับ
ก็ปลูกไปได้
ก็วันนี้
เดี๋ยวของที่กินได้ก็ปลูกไป
ครับผม
ในส่วนที่จะทำไปอย่างนี้
สุดยอด ครับ
แต่วันวันก็ก็กินของในสวนนี่แหละ
ครับผม
เรา ก็ปลูกเผื่อเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็มามาก็แจกแจกกันไป
อ่า ก็ก็คราวนี้ก็
อย่างนี้ก็เขาบอกว่าออกใหม่
ขอบคุณ
เป็นปักไม้ลายมะละกอปักไม้ลาย
ครับ ครับ
แต่บางคนก็ชอบแขกดำอะไรเงี้ยก็ปลูกไว้
ครับ
ก็มี ความคิดของผมว่าอยากจะปลูกอย่างละต้นละต้นละต้นอะไรเงี้ย
ให้ให้ให้มันมีทุกอย่างเลย
ให้มีทุกอย่างให้มีทุกอย่างไอ้ตรงนู้นนะผมซื้อไอ้มะขามเทศเขาฝักใหญ่ๆต้นละร้อยบาทเอาต้นเดียวพอ
ครับผม อ่า ครับ ครับ
แล้วก็มี อะไรที่มันกินได้อะไม่แต่ตะขบยักษ์อะไรประมาณนั้นนะ
ครับ ครับ
สรรหามาปลูกแล้วก็จะมีความสุขของเรา
ครับ ครับผม
มีอะไรก็กิน
ครับผม
อ่าได้ทุกอย่าง
วันนี้ก็ขอ ขอบคุณสวนไก่ทองไทรทอง
ใส่ทอง
ไทรทองคุณ
โกเย้า
โก
เย้า
โกเย่านะครับ
เจริญชัย
เจริญชัยนะครับจังหวัดประจวบนะครับ อำเภอกุยบุรีบ้านหนองตัดเสือนะครับ
คุย ครับบ้านหนอง
ตัดเสือนะครับก็ สุดยอดมากนะครับเป็นการทำอาชีพที่สุดยอดครบวงจรจริงๆนะครับก็ใครอยากมาก็มาได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลิงก์เบอร์ไล่
ใส่ทอง
ไทรทองไว้ใต้คลิปนี้นะครับขอบคุณมากมายครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ให้ไปตะวันออกต้นตะวันตกต้นหนึ่ง
เพื่อ
เอ่อมันจะได้หลีกหาอากาศนะ
ลีหาอากาศ
อ่า
ท่านผู้ชมดูครับปลูก ปลูก
โอ้แค่ละ เนี่ยก็ตอนนี้ก็ตะวันออกมันจะแผ่ไปหา
เออดกดกมากเลยครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็ตะวันตก
โอ้โห
อันนู้นถือว่าปลูกผิด
สุดยอด อันนี้ปลูกผิด
นะเพราะว่าเราปลูกเหนือกับใต้
ครับ
จริงมันต้องให้ไปตะวันออกต้นมันตะวัน
มันตกต้นหนึ่งครับ คือนี่ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าซื้อเขาจะควบเรา
ควบอ่าควบก็โอเคควบก็ได้กำไร
อืม
อ่าเพราะสอยมาทีก็ร้อยห้าสิบลูกต่อเดือนเนี่ย
โอ้โอ
อย่างเงี้ย
้
มันจะดกมากๆเลย แล้วก็คนที่เอาไปทำมะพร้าวขาวเนี่ยเขาจะได้กำไรเยอะ
ครับ
เนี่ยถือว่าเป็นมะพร้าวขนาดกลาง
มะพร้าวขนาดกลาง
เดี๋ยวเราจะมีดทุบลง โอ้ย เนี่ย
พัน
เนื้อเขาจะหนา
หนาลูกเล็กเนื้อหนา
ไขมัน
ไขมันเยอะ
น้ำมันกะทิได้ดีมากเนี่ยสองเป็นหนึ่ง
เยอะ สองเป็นหนึ่งถ้าเกิดเราขายขายพ่อค้าเขาควบเรา
ครับครับให้เขาควบไปเลย
คือนี่ ให้เขาควบไปเลยแต่ว่า
อ่าก็ก็สองเป็นหนึ่ง
คือลูกแต่ลูกมันดกดก
ดกมาก
มาก
เดือนนึงก็ร้อยห้าสิบลูกต่อต้นนะเราก็ถือว่าคุ้ม
ลูก โอ้ คุ้มพันพันพัน
แต่ว่าคุณเอาไปทำมะพร้าวขาวเองคุณจะปลูกพันธุ์นี้มากกว่า
ครับผม
เพราะได้กำไรมากเนี่ยเดือนเนี้ย
พันพันนี่พันพันสวี
สวี
สวีนะครับ ทำไมไม่มีพันประจวบมั่ง ผมอยาก
<laughs> ประจวบมันแห้งแล้ง
ครับผม
ที่จังหวัดประจวบเราไม่มีแม่น้ำผ่าน
ครับผม
เป็นเมืองที่การเกษตรอภัพมากๆผมเป็นบรรยายที่ไหนผมก็จะพูดอย่างนี้
อืม
ประจวบเราเนี่ยอภัพไม่มีแม่น้ำผ่านเหมือนเพชรบุรีอย่างชุมพรเนี่ย
อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยเราอยู่กันยากมากเลยอดอดอยากอยากต้องหาแหล่งน้ำมาอยู่
ครับผม ครับ
คนที่อยู่ก็แทบไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าเอาเอาใจกลางก็คือถนนเพชรเกษมไปตะวันออกไม่ถึงยี่สิบกิโล
เข้าทะเล
ไปถึงทะเลไปถึงไม่ถึงยี่สิบกิโลไปเทือกเขาตะนาวศรีมันเอียงเงี้ย
ครับ
พอฝนตกขึ้นมาก็เต็มทุ่งเต็มท่า
อ๋อ
เดี๋ยวก็แห้งไปหมด
ครับ
อยู่กันยากลำบาก ได้บารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงตัด
ครับ
ทำเขื่อนปราณบุรี
ครับผม
แล้วก็ทำ สาย คลองส่งน้ำจากปราณบุรี ผ่านบ้าน หนองตาเย็นหนองตาเสือมาเรื่อยๆหนองตาแต้มหนองไพวันมาถึงกุยบุรีเนี่ยออกเนี่ย
ครับ
ไล่ใหม่ไล่เก่าสามยอดโอ้โหได้บารมีของท่านทุกวันที่ไปดูสิพืชผล
มากมาย
มากมายเลย
ครับผม
ผิดกับเหมือนเมื่อเมื่อแต่ก่อนเนี่ย
ครับผม
ชีวิตแทบไม่รอดเลย
ครับผม
เนี่ยต้องกราบขอบารมีของพระองค์ท่าน
ครับผมสาธุ
เพราะเราเป็นก็ตั้งปฏิฐานไปแล้วว่าจะทำตามรอยท่าน
ครับ
จะแนะนำให้จังหวัดประจวบเขียวจะอุ่มไปด้วยต้นไม้
ครับผม
เราตั้งใจนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เช้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกพืช
ครับ อ๋อแล้ว
ได้เช่นกล้วยบ้างอะไรบ้างของกินของใช้เนี่ยเขาต้องมี
อ่า อ่า
เพราะมันเกื้อกูลกันได้
ครับอยู่ที่ที่ของเราใช่ไหมครับ
ไม่อยู่ที่ความขยันของเราเราต้องการอะไร
อ๋ออยู่ที่ความขยันของเรานะครับ
ไอ้อย่างเงี้ยส้มโอขาวใหญ่
ครับ
อันนี้ขานี่อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
อ๋ออืม
ที่มันเกื้อกูลกันได้
โหนี่
สวนเนี้ยก็จะทำให้เป็นสวนที่กินได้เลย
อืมส่วนกินได้
กินได้เลยที่ว่าอ่าอย่างเงี้ยไอ้ ไอ้มันปูอะไรเงี้ยปลูกไปเถอะ
มัน ครับ อ๋อนี่ใช่ไหมต้นละร้อยเนี่ยใช่ไหม
อันนี้อันนี้เจ็ดสิบบาทอันนี้น้ำหอม
อ๋อนี่เจ็ดสิบบาท
นะน้ำหอม หวานลูกผสมจากกรมวิชาการ
ครับผม
ไอ้เนี่ยน้ำหอม อย่างนี้นะ
นี่ต้นนี้ยี่สิบปีครับผม
ครับครับ
โอ้โห
นี่เริ่มทำมาสามสิบปีแล้ว
คือว่าพันพันที่คือพัน
ชุมพร สอง
ชุมพรสอง
เล่นกับแอร์ระหว่างชุมพรหกสิบกับชุมพรหกสิบทับสองนี่นะ
ครับ
เคยก็ไข่เป็ดไข่ไก่อ่ะ
ครับผม
มันใกล้จนจนจน ไม่รู้จะชอบตรงไหน
อืมคือคือว่า
แตก แตกต่างกัน
ข้อข้อดีของมันคือมันต้นเตี้ยลูกดก
ใช่จ้ะ
ดูดิครับต้นเตี้ยลูกดกครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชุมพรสอง นี่ครับที่มาชื่อสวนไทรทองครับนี่ครับ โอ้โห ต้นนี้อายุกี่ปีเฮียผม
ก็เตียมาอยู่เตียเตียไปอายุเก้าสิบเก้า
ครับผม
เขาก็เห็นตัวสง่านอยู่แล้วนะเขาก็นับถืออยู่แล้ว
โอ้ โหดูดิ โอ้โห
อพอถึงฤดูว่าผึ้งจะมา
พึ่งใหญ่
ห้าลังหกลัง
โอ้
แล้วก็นกกระเหว่าก็จะมาทำโดยทำเป็นเป็นเป็นวัฏจักร
โห โอ้สุดยอด
พอหน้าออกลูกสุกก็เดี๋ยวนั้นกระเหว่าจะมาเยอะเลย
อืม
นกจะมาเยอะ
นี่คือที่มาที่ไปแห่งสวนว่าทำไมปลูกมะพร้าว แต่ทำไมตั้งชื่อว่าไทรทองอ๋อนี่ครับ
ส่วนใส่ ลูกมันจะเป็นสีทองเลยครับ
ลูกสีทองเลยนะครับ
ตอนนี้เริ่มออกแล้ว
โอ้โหดู
เอาไปเป็น
ดูดิโอ้โหใหญ่มาก
เป็นสวนไทรทอง
สิบก็คนจริงๆประมาณสักห้าคนโอบสิบคนโอบ
โอ้ผมว่า
อ๋อ
ผมว่า ผมว่า คุณคนออกคนจะได้
สิบคนโอบนะครับ
นะ
สุดยอดมากเลย นี่ครับที่มาของสวนไทรทองนะครับ โอ้โห นี่ครับ
เราจะทำบุญทุกปี
สุดยอด